สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับครูแหม่มนะคะ วันนี้ครูแหม่มจะมาสอนในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ หน่วยการเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ ในเรื่องของสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยค่ะ ตัวชี้วัดในหน่วยนี้นะคะ อธิบายความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์สำคัญของชาติไทย และปฏิบัติตนได้ถูกต้องค่ะ ผังสาระการเรียนรู้ในหน่วยนี้นะคะ ในเรื่องของสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะ ก็จะได้ในเรื่องของความหมายความสำคัญของสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย การแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย สัญลักษณ์อื่นๆที่สำคัญของชาติไทยค่ะ อันนี้คือหน่วยทบทวนหน่วยที่แล้วนะคะ ในเรื่องของความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะ สัญลักษณ์หมายถึงสิ่งที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้แทนความหมายของอีกสิ่งหนึ่ง สัญลักษณ์หมายถึงสิ่งที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้แทนความหมายของอีกสิ่งหนึ่ง สัญลักษณ์ของชาติไทยหมายถึงสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นชาติไทย ที่แตกต่างจากชาติอื่น สัญลักษณ์ของชาติไทยนะคะ หมายถึงสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นชาติไทยที่แตกต่างจากชาติอื่น ชาติหมายถึงกลุ่มชนที่เป็นพลเมืองของประเทศ มีขนบธรรมเนียม ประเพณีและวัฒนธรรมอย่างเดียวกัน หรืออยู่ในเขตการปกครองของรัฐบาลเดียวกันนะคะ อันนี้คือการทบทวนนะคะ หน่วยการเรียนหน่วยที่แล้วในเรื่องของธงชาติไทย ธงชาติไทยมี3สี สีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน ครูแหม่มได้ให้แบบฝึกหัดในหน่วยนี้ไปแล้วนะคะ โดยให้นักเรียนระบายสี และให้นักเรียนได้เขียนเกี่ยวกับความหมายของสีต่างๆมาแล้วนะคะ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะ ทีนี้ในหน่วยนี้หลังจากที่เราดูทำใบงานในเรื่องของธงชาติไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของเพลงชาติไทย เพลงชาติไทยเป็นเพลงประจำชาติแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของคนในชาติ และบรรพบุรุษไทยที่ยอมเสียสละชีวิต เพื่อรักษาแผ่นดินไทยให้คงอยู่จนถึงปัจจุบัน นักเรียนจะยืนตรงเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติตอนเช้า เวลา 8.00 น.หรือ 8 นาฬิกาตรงนะคะอันนี้คือเนื้อร้องของเพลงชาติไทยนะคะ เนื้อร้องโดยพันเอกหลวงสารานุประพันธ์ ทำนองคือพระเจนดุริยางค์ เดี๋ยวในตอนท้ายๆนะคะ ครูแหม่มก็จะขึ้นเนื้อหาเพลงชาติไทยให้นักเรียนอีกรอบหนึ่งนะคะทีนี้เรามาลองชมคลิปการฝึกร้องเพลงชาติไทยที่เราได้ยินกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะนักเรียนลองมาฝึกร้องตามแล้วก็ดูเนื้อหาไปด้วยนะคะ เนื้อหาของเพลงชาติไทยค่ะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล พะโลประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ทีนี้หลังจากนักเรียนฟังเพลงจบและดูเนื้อหาของเพลงชาติไทยไปแล้วนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะไปทำแบบฝึกหัดนั้น นักเรียนลองมาดูแบบฝึกพัฒนาทักษะหลังจากหน่วยที่เราได้เรียนมานะคะ ข้อที่ 1 ข้อใดกล่าวถูกต้อง ขอโทษทีนะคะ ข้อใดกล่าวถึงชาติไทยได้ถูกต้อง อีกรอบนะคะ ข้อใดกล่าวถึงชาติไทยได้ถูกต้อง 1. เป็นชาติที่เกิดขึ้นใหม่ 2. ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของชาติอื่น 3. มีเพลงสรรเสริญพระบารมีเป็นเพลงประจำชาติ คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อที่ 2 นั่นเองค่ะ ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของชาติอื่นนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 สีน้ำเงินบนธงชาติไทยหมายถึงสิ่งใด ในข้อที่ 2 นะคะ เป็นการทบทวนเนื้อหาในหน่วยของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณแหม่มเอามาเพิ่มใน แบบฝึกทักษะในหน่วยนี้นะคะ ข้อที่ 2 สีน้ำเงินบนธงชาติหมายถึงสิ่งใด 1. ชาติ 2. ศาสนา 3. พระมหากษัตริย์ คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อที่ 3 นะคะ เพราะสีน้ำเงินบนธงชาติเป็นสัญลักษณ์แทนองค์ของพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 เมื่อนักเรียนได้ยินเพลงชาติไทย ควรปฏิบัติอย่างไร 1. แสดงท่าทางประกอบ 2. หยุดฟัง 3. ยืนตรง ข้อนี้นักเรียนทำถูกต้องทั้งหมดแน่นอนเลย คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อที่ 3 นะคะ การยืนตรง เพราะเป็นการแสดงความเคารพชาติไทย ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ข้อใดเป็นลักษณะของธงชาติไทย ลักษณะของธงชาตินะคะ 1. เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า 2. มี 5 สี 3 แถบ 3. มี 3 สี 3 แถบ คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อที่ 1 นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะธงชาติไทยมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มี 3 สี คือ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน และมีทั้งหมด 5 แถบค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ เพลงชาติไทยกล่าวถึงลักษณะนิสัยของคนไทยอย่างไร อีกครั้งนะคะ เพลงชาติไทยกล่าวถึงลักษณะนิสัยของคนไทยอย่างไร 1. มีความอ่อนน้อมถ่อมตน 2. มีความสามัคคี 3. มีความซื่อสัตย์ คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อที่ 2 นั่นเองค่ะ มีความสามัคคีนะคะ เพราะจากเนื้อเพลงที่ว่า ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาดนะคะ อันนี้คือคำตอบนะคะ ต่อไปคือแบบฝึกหัดท้ายหน่วยการเรียนในหน่วยนี้นะคะ ครูแหม่มได้ให้แบบฝึกหัดไปโดยจะให้นักเรียนคัดลายมือเพลงชาติไทย สำหรับนักเรียนคนไหนที่สะดวกในการปริ้นใบงานออกมาทำ นักเรียนสามารถปริ้นออกมาทำแล้วก็สามารถคัดลายมือนะคะ ตามเส้นที่ครูแหม่มกำหนดให้ได้เลย ส่วนนักเรียนคนไหนที่ไม่สะดวกในการปริ้นนะคะ นักเรียนสามารถเขียนใส่แบบฝึกหัดสมุดแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะ ด้วยการคัดลายมือเต็มบรรทัดนะคะ ในเนื้อร้องของเพลงชาติไทยค่ะ อันนี้คุณแหม่มขึ้นแบบฝึกหัดเนื้อเพลงชาติไทยให้นักเรียนได้ดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนนะคะที่ดูไม่ทัน จากเนื้อหาที่คุณแหม่มขึ้นให้นี้นะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปชมใน YouTube ช่องของคุณแหม่มนะคะ คุณแหม่มจะลงเกี่ยวกับแต่ละหน่วยการเรียน แต่ละระดับชั้นไว้ นักเรียนสามารถเข้าไปเลือกชมในหน่วยการเรียนของสายชั้นของตัวเองหรือห้องของตัวเองนะคะ ในช่วงเวลาที่นักเรียนมีเวลาว่าง หรือนักเรียนอยากกลับไปทบทวนนะคะ ส่วนในสถานการณ์ทุกวันนี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ แบบฝึกหัดเดี๋ยวครูแหม่มจะส่งให้หลังจากจบคลิปการสอนตัวนี้นะคะ จะอยู่ในท้ายของคลิปนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ